โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมที่ผมไซโคนเอ็กพอยแอมเพลงคันดิชั่นลาฟิลแล้วก็ท่านหนึ่งนั่นเองครับก็มันก็อยู่ในเกมของ Minecraft นั่นเองนะฮะวันนี้เราก็จะมาซ่อนแอบหนีพี่เก๋ไก๋สไลเดอร์นั่นเองนะครับสุดโหดนั่นเองนะครับก็ใครชอบซ่อนแอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการซ่อนแอบทำซ่อนแอบหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเค กติกาแล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็ให้เวลาคนละ4 นาทีในการซ่อนแล้วก็เราก็จะแบบว่ามาดู map แล้วกันนะว่า map จะสวยขนาดไหนนั่นเองครับมาสุ่มเลยบอยสุ่มเลยไป
มามา
มาสุ่ม
ยาฮู
โอเคสวยสีส้มปั๊บสีฟ้าครับผมเพลงส้มเอ้ยสีแดง
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเป็น
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมลืมเปิดเสียง
อีกแล้วนะอีกแล้ว
มา
เพลงคนแรกอีกแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
อะไรจอ
พี่หาที่แอบไม่เจอ
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 3
บอย ไปแป๊บดิได้ปะแป๊บได้ปะแป๊บได้ปะ
เค4 ทีจะมาแล้วครับผมโอเคครับตรงครับทุกคนครับบอกตัวเลยตรงนี้เนียนแบบเนียนมากๆครับทุกคน
ไปช้า
คัดกว่าเขาจะเกิดข้างหน้าผมแล้วทุกคนเห็นปะต้องส่องกระจง
จริงเหรอ
ส่องดูครับ
จริงเหรอ
ไอ้จริงดิไหนวะ
จริงเหรอ
ไอ้เพลงที่ไหนอะส่องครับทุกคนครับเรา
เฮ้ย
วิเพลงไม่เห็นเรา
ผมมองอะไรไม่ได้เลยนอกจากตรงนี้นะครับ
ผมยังไม่เจอที่แอบเลย
เฮ้ย
ผมยังไม่เจอที่แอบ
ป่า
เอ้ยเนียนเฉยเอ้ยแอบครับ
เพลง
ว่าไง
เพลงเห็นเราเปล่า
ทุกคนครับดูผมแอบสิครับโคตรเนียนอะตรงเนี้ยดูดิ
เฮ้ย
เพลงเห็นเราเปล่าเอ๊ะไม่ตอบอ่ะรู้ไหมเราเสียว
แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแซว
เสียวหลังแล้ว
อ๋อ
เออเราจะขึ้นไปยังไงวะ
ไปดีกว่าไปดีกว่าอย่าเข้ามา ฟ้องแล้วฟ้องลุงตู่แน่ไปแล้ว
เฮ้ย
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูร
อะไรวะ
อะไรวะลืมบอกนะผมว่าใครที่ตายคนแรกคนนั้นเป็นต่อนะครับลืมบอกเหมือนรอบที่แล้วไงเหมือนเล่นรอบที่แล้วใช่
เป็นต่อ
อ๋อ
นี่ครับ skin พี่เก๋ไก่สไลเดอร์ฉบับแบบ
จริงเหรอ เปลี่ยนแล้วนะ
ฉบับผมเองครับเดี๋ยวนะปุ่มอยู่ไหนวะนี่ปุ่มนี้ชึบเฮ้ย แต่เพลงตอนนี้หมดไปแล้ว2 นาทีไอ้1 นาทีกว่า1 นาทีเศษไปเพลงเรารีบหากันเถอะ
เฮ้ยมันคือ
บอย บอยดูนี่
ชึบ
เจ๋
ชึบเพลงเชื่อเราไหมว่าต้องมีคนแอบที่มันที่แบบว่าร้ายๆเร็วๆร้ายๆ
เจ๋ เจ๋ บอยบอยมาดูนี่บอย
ทุกคนตรงนี้มัน
แน่นอน
ไม่ได้ต้องออกชึบเฮ้ยใครอะอ๋อเพลงตกใจหมดเลย
บอยข้างบนบ้านมีอะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมเก๋ไก่สไลเดอร์นี่ครับ
ข้างบนไหนหรอ
ปล่อยรถมา
ข้างบนไหนหรอไม่รู้
ไม่รู้นะไม่รู้
ข้างบนไหนหรอ
ตอน
เพลงเราเจอแล้วเพลง
หลังคาเราอยู่บนหลังคา
นั่นนี่น้ำน้ำน้ำ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ตึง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 
เข้ามาดิ
เฮ้ย
ตึงตึง
เข้ามาดิ
เฮ้ยมึงลงขึ้นไปได้ไงอะลงหา
เข้ามาดิ
น้ำไหนวะ
ทางขึ้นแป๊บ
บอยมาแล้วบอย
มาแล้วไงเหรอ
เฮ้ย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 แหนทำเป็น
เอ้ยนี่
เฮ้ย
เพลงข้างบนเพลงข้างบนชั้นสองขึ้นไปเลยเพลง
ชั้นสองอะไร
เดี๋ยวเพลงรีบขึ้นเร็วก่อนที่จะมีคนเดี๋ยวคนอาไปกันหมดแต่ว่ามันขึ้นไปไงมันก็ไปไงวะ
ไหนอ่ะ เงียบจังเลย
ตั้งไหน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะขึ้นยังไงวะขึ้นยังไงวะ
ไอเพลงมันลงไปแล้ว มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไม่มีอ่ะลงอะไรลงอะไรลงอะไร
แป๊บนึงนะจ๊ะน้อง
เพลงเราว่ามันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
น้อง
เฮ้ย
อุ้ยเราแบบอยู่ที่
เฮ้ยเห็นใครอะ
ไหนวะ
ที่แบบว่า
เฮ้ยเห็นใครอะเฮ้ยชุบ
บอย
แบบชิลๆไม้ไม่มีใครมา
อะไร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 หรออะไรหรออะไรหรออะไรหรอ
ปาพี่ว่าตรงนี้โคตรเนียนอ่ะปา
เดี๋ยว
ไอ้บอลนั่นแหละ
พี่ว่าตรงนี้โคตรเนียนอ่ะป้า
จริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ยอะไร
ท่านหนึ่งอยู่ไหน
เข้ามาดิอย่าเพลง
โอ้ยเอ้ย
ดูดีครับผมดูครับ
อย่า
บอย
แต่ว่าทุกคนครับห้ามนั่นด้วยนะคือใครที่อยู่ใต้ใครที่
เข้ามาดิ
หุยหุย
อยู่ตรงใครที่อยู่ตรงเก้าอี้ห้ามกดนอนนะครับตรงเก้าอี้เนาะห้ามกดนอนอ้าวท่านหนึ่งเอาท่านหนึ่งเอาเลยท่านหนึ่งท่านหนึ่งแอบในโซ่ทำไมท่านหนึ่งเฮ้เฮ้เฮ้เฮ
โหเลือดเท่าไหร่วะน่ะ100วะน่ะ
้ เหลือ 3 นาทีนะตอนนี้เหลือ3นาทีเท่านั้น
ท่านหนึ่งไม่เหม็นขี้อ่ะท่านหนึ่ง ท่านหนึ่งไม่เหม็นขี้อ่ะ
จุ๊บเพลงมันนึงแม่
อะไรปลาอะไร
เฮ้ยแซมดูดิ
เข้ามา
ฮะ
เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหนเพลง
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เนี่ยอยู่ข้างนอกอะตรงเกิดอะตรงสีแดงเกิดอะ
ได้ เราก็ออกไป
เฮ้ยอย่า
เพลงอยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วเพลง
เข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ตายวะ
น่ากลัว
อย่าเข้ามาอย่า
เพลงอยู่ไหนแล้วเพลงอยู่ไหนแล้ว
ร้อนแล้วนะ
รอแล้วนะ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ดับไปค่าศูนย์เอาเรียบร้อย
เอาดีเอาดี
เอ็กพอยตายแล้วนะครับ
เหลือใคร
หมวดสามเดี๋ยวครับ
เหลือปลาคนเดียวอ่ะ
ตา
ไหนวะ
ยังอยู่ที่เดิมไหม
ตอนแรกเพลงปลา
ตรงที่บอกว่าไอ้
อยู่ไหนเพลง
ลูกธนูเต็มตัว
ไม่เราไม่เห็นแต่ว่าตาบอกว่าแบบ
แหม มา
โห
ใช่
ธรรมชาติ
ป้า
หรอ
เลยนะ
เห็นเราไหม
ป้าป้า
ธรรมชาติ
ปลาโกหกบ้าเพลง
ตรงนี้เนี่ยเหรอตรงนี้
เออนั่นดิ
โอ้
เนี่ยหรือวะ
เนี่ยเหรอ
ยมันใกล้มาก
จุ๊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 
ใกล้เราเห
ป้า
อย่า
รอ
ป้าตรงนี้เนี่ยเหรอ
ใช่หรอวะ
ใช่
เพลง
ธรรมชาติมากๆเลยป้า
เนียนเลยอ่ะ
อะไร
อย่า
เพลง
วะ
อย่าอย่านะ
มันเพลง
อยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้า
เรามองฟ้าเราว่าอยู่ในน้ำ
ใช่อยู่บนฟ้า
ฟ้าฟ้าในน้ำเหรอ
ไหนวะ
ในน้ำอ่ะอยู่แถวน้ำใช่
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นได้ยังไงวะ
อยู่แถวน้ำใช่
กูเหรอ
เห็นใครเนี่ย
ไม่เห็นได้ยังไงวะ
กูเหรอ
ทำได้ไงวะป้า
แล้วก็มันก็จะอยู่แถวน้ำใช่ไหม
เพลงเพลง
ก็ตรงนั้นอ่ะ
เราว่าอยู่แถวนี้แหละเพลงเชื่อปะ
ไกลมาก ไกลมากไกล
เชื่อแต่มันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
ใช่หรอ
จูจูนะทุกคนจูจูถ้าพูดไปอีกกูตายแน่เลยอย่าอย่า
มากไกลมาก
ไหนวะ
ไหนวะ
ตรงนี้ เนียน
มึง ว่าหนไหมเนี่ย
มาน่ะ มาน่ะเขินนะ
ไม่ไหวแล้ว
ของไม่ได้
อย่ามองอย่ามองอย่ามองเราอย่ามองเรา
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมเวลามันนานจังวะเฮ้ย
หมดเวลาเอ้ยหมดเวลาแล้วเฮียโอเคครับหมดเวลาพอดีเลย
ทีนี้
ไม่ว่าแล้ว
ครับผมไอ้ปลาอยู่ไหนอะ
ไหนออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
นี่ไง
อยู่เนี่ย
เดี๋ยว
เพลงตรงไปซ้ายมือเห็นบ้านบนต้นไม้เห็นไหม
นี่ไงหันมาหันมา
เอ้าอยู่นี่เหรอ นอนนานยังอ๋อตรงนี้นานโอ้โหไม่เคยเห็นอ่ะ
คือตอนแรกนึกว่าเพลงเห็นเว้ยเพลงเดินมา
โอ้แล้วดู
เรียบร้อยโอเคไปครับรอบที่2ครับผมทุกคนครับ
ธนูเต็มตัวเลย
รอบสองรอบสอง
แหม
ครับรอบสองครับผมไปซูม
ไม่ใช่ ผมสุ่มไปแล้ว
ใส่คืนนั้นนึงอ้าวซูมแล้วเหรอ
มาเขาเปิดเขาเปิดเขาเปิด
อ่ะซูม เอ้าเรียบร้อยลาเฟลเป็นครับรอบนี้
อ้าว
ไปแล้ว
เปิดก่อนเสียเปรียบนะครับ
ขอเปิด
อุ้ยลืมเอาของ
งงเลย ไปปานับเลย1
นั่น
2 3 4วิไปแล้วครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ
1 30โอเคทุกคนพร้อมนะคะ
อุ้ยไวเกินไวเกินไวเกิน
ไม่ได้
เฮ้ยมีตรงนั้นด้วยเหรอ
เดิน
ปา
ไอ้ตรงนั้นไม่
ฟ้า
นับ1 2 3 4วิเลยปาทุกคนครับ
เนียนเหรอวะ
ไม่เนียนแต่จะจุก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
เราแอบไหนดีวะ ไปเร็วไปเร็ววิ่งเร็ว
เล่นโค้งเล่นของพี่
ขึ้นยังไง
ชึบ
ว่าไง
อย่าแอบด้วยจังโอเคตรงนี้น่าจะเนียน
รู้ไหมว่าเราอ่ะ
ผมว่าผมเนียนทุกคน
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
มาหาเราหน่อย
พี่เพลงพี่รู้จักว่าที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลย
ไอ้เหี้ยกูตายแน่นอน
ใช่ไหม
เฮ้ยเสียงใครลงน้ำอะไรวะนะ
โอ้โอ้โอ้กูตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยโทรศัพท์ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
โอ้แล้ว30วินะครับตอนนี้ว่าตรงนี้เราเนียนครับเราแอบไปผมสักชั่วโมงหนึ่งไม่เนียนให้ต่อยใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ใครโดนมันนะเฮ้ยเฮ้ยป่าไม่เปลี่ยน skin นะไม่เปลี่ยน skin นะเปลี่ยน
อ๋อ
skin ก่อนเปลี่ยน skin ก่อน
ไม่ เดี๋ยวค่อยฆ่าคนก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้
กินแก๊สเปลี่ยน skin ก่อนเปลี่ยน skin ก่อนโกงโกงเด็กๆเด็กๆมันเป็นกฎกติกากติกา
มันเป็นกฎ
เอ้ยแต่ว่า
กติกากติกา
กด
เกิด
กติกา
กติกา
กันนะเกิดกันนะ
กติกาผมไปแล้ว1 นาทีนะครับทุกคน
พี่แซมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
พี่แซมจะตายภายในไม่ช้าเว้ย
ไม่เชื่อครับคุณอย่ามาหลอกผมครับคุณพี่เก๋ไก่ครับ
พี่ได้ยินเสียงน้องใกล้ๆปะ
พี่เช็ค
ไม่ได้ยินครับ
เมื่อกี้ได้เสียงอะไรแตกๆ
ใช่แล้วได้เสียงคีย์บอร์ด
จริงเหรอ
อะไรไป
ใช่จริง
พี่แซมรู้ไหม
ไม่รู้
ขวาพี่ซ้าย
น้องมองพี่อย่างน่าเป็นห่วงอยู่ในนี้ใช่
จริงหรอ จริงหรอไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
พี่ออกมาเลย
อย่า
ออกมาสิจ้าออกมาแล้วออกมาแล้วจ้า จ้าทำไมนะ ทำไมคะ
อ้าวออกไปไอผีร้าย
ทำไม ทำไม
ตรงนี้ยังเนียนอยู่
โหแซมคนแรกอ่ะ
เอ้ยเอาคนแรกเดี๋ยวเหรอเอาผมเป็นอีกแล้วว่ะทุกคนอุ้ยผมเป็นจะเบื่อแล้วว่ะ
ไป ไปดีกว่าวะ
เราเปิดประตู
เฮ้ยปลาไปรู้อยู่แถวนึงปลาเขาอยู่บน
จริงเหรอ
อะไรวะนะ
ไอ้
บนอะไรบนอะไร
บนไหน
ตายแล้วอ่ะ
ธนูพิฆาตอสูร
ไม่นะ
เขาเรียกว่าธนูพิฆาตอสูร
มีธนูขี้โกง
ไอ้ปลาเจอใครแล้วบ้างนอกจากพี่
พี่จ๋า
ว่าไงจ๊ะใจอ่ะ
เนี่ยเจอใครแล้วบ้าง
ยังไม่เจอเลยโอเค
อ้าว
เย็ดมาว่ะ
ในใจอ่ะออกมาหน่อย
มาว่ะ
ใช่
ไหนกันวะ
พี่ใส่โค้งมีธนูขี้โกง
เพลงมีคนเข้าไปเพลงมีคนเข้าบ้านไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อย่าพามานะ
แถวเนี้ย
อย่าพามานะเว้ย
เฮ้ยเอ้ยทำไมกดไม่โดนนะ
เอ๊ะ
ไอ้ฮี เฮ้ย
เหลือใครนะ
ปลาเสียงใครอะใครปลาเปิดตัวเมื่อกี้
ท่านหนึ่ง
น้องเปิดน้องเปิด
เอาล่ะ
เนี่ย
ปลาไม่มันมีคนแอบตรงธนูไอ้ธงแดงๆคนหนึ่งอะเฮ้ยไหนกันน่ะท่านเนิงอยู่ไหนบอกไปกันมา
ว่าไงน้อง ใช่ อยู่ในใจอ่ะ
ในใจเหรอ
ข้างบนเรามีดีนะ
เขินเลย
อยู่ในใจ
ท่านหนึ่งเนาะ มาแล้วท่านหนึ่งมาแล้วท่านหนึ่ง
ใครมา
มาเลยท่านหนึ่งมาแล้ววิ่ง
อะไรวะ อ้าวตัวหนึ่งอัลโหลอัลโหลอัลโหล
เหลือกัน เอ้ย ขนาดคนหาเองเนี่ยนะแบบคนหาคนแรกนี่หาไม่เจอนะ
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ไม่ต้องเดิน
โหมีธนูอ่ะ
เอ้ยอันนี้ไงมันเป็นบัฟของฆาตกรใหม่
เฮ้ยฆาตกรขี้โกง
เอา
ฆาตกรคนใหม่ฆาตกรคนใหม่
ฆาตกรอีโกง
ไอ้นิวอยู่ไหน
นะเนี่ยคุ้มค่าอยู่นะเนี่ยที่พี่
อยู่ในใจ
ไอ้นิวอยู่ไหนวะ
แซมมาเป็น
อยู่
พี่
ด้วยเนี่ย
ในใจแซม
นิว ไอ้สีเทาๆมันขึ้น
ปลาไม่เป็นแล้วรู้สึกดีขึ้นป่ะปลา
เฮ้ยอะไรนะ
ดีขึ้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อยู่นอกข้างอ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยอะไรนะเพลงเฮ้ย
ข้างอ่ะ
นอกข้างปลาข้างนอกปลาข้างนอกไปเร็ววิ่งไปเร็วข้างนอกเร็ว
โอ้โหไม่เงย
พี่อยู่ตรงที่เกิด murder อะ
โอ้โห
จริงเหรอ
โอ้โห
ไอ้
นี่ปลานี่ว่ะ
บอกที่เลยไม่บอยบอกไอ้ว่าแซม
เอ้ยเวลา20 วิปลาเร็วๆ
ก็มาดิก็มาดิก็วิ่ง
โอเคกำลังไป
พี่บนหัว
แล้วอ่ะก็วิ่งแล้ว
พี่นิว
ตรงนี้บอกว่าวะ
พี่นิวขับมาพี่
เอาดิก็มาดิ ก็มาดิ
ไหนอ่ะนอกข้างตรงไหนวะ
ลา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 
แถวประตูนี่แหละน่าจะ
เหลือเวลาอีก 7 6
ในข้างละ
5
โอ้ชิวๆอ่ะน้อง
อ่ะนอกนอกละ
4
ชิวอ่ะน้อง
3 2
เดี๋ยววะ
1 หมดเวลาเอาเขาบนหัวเนี่ย
ชิวอ่ะ ฆาตกรโหฆาตกรอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเวลาปั๊บพิเศษอีก5 นาที
เฮ้ย ได้
เฮ้ยเฮ้ยเกมจบแล้วเกมจบแล้วเกมจบ
คนไม่จบคนไม่จบคนไม่จบ
โอเคชนะค่ะเกมนี้ชนะ
เรียบร้อย ไป
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
นะคะ
รอบที่3ครับผมถือว่าฆาตกรถือว่าแพ้ไปนะครับเพราะเหลือคนเดียวนะฮะโอเคครับสุ่มเลยครับคนที่ยังไม่เคยเป็นสุ่มเลยครับผม
พี่นาท่านนะ
โอเคลบ อย่าจุบ
พี่แซมเป็นแน่เลย
ไอ้ซะไม่นะ
สีฟ้าไอ้นิวสุ่ม
กูแน่นอนเลยวะ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยสวยรอดว่ะรอดอ่ะ
บอย
ไอ้บอยไอ้บอยสุ่มไปยังอ้าว
บอยบอยบอ
ไอบอ
ไอ้บอยเอาไป
ยบอย
ยเป็น
เอาไปของมือ
บอย
โอ้ยไม่อยากเป็นแต่กูก็ต้องเป็น
ไป
รอดว่ะ
F M บอยเป็นนะครับผมไปครับทุกคนแอบครับผมเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอยเอาของมาคืนนะธนูไม่มีใช้เ
บอกเลย
อะไรกูเก็บนูอยู่
อามาไม่มีใช้
ทำอะไรน่ะ
13 14 15 16
ไอ้ปลาพี่ยืนด้วย
18 19 20
อะไร อ่ะพี่แซมจะ
21
จุ๊บ
ตามมาทำไมไม่เอา
เฮ้ยไปพี่วะไปพี่วะ
3 4 15 16 17 18 19 30ไปเลยเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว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  เออเนียนจะเก็บไว้เยอะ
EASY เด้อ
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
ปลาพี่ปลาโดนนะ
ชิบหายแล้วแล้วกูมาแอบตรงที่ฆาตกรเกิดนี่นะ
เรียบร้อยเอ้ยปลาเขาอยู่ข้างหน้าเลยปลาเห็นปะนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่ได้ชื่อ
ทุกครับเห็นปะครับทุกคนมองทะลุ
นอนเลยอ่ะ
เข้ามาได้ก็เข้ามาเข้ามาได้ก็เข้ามา
มองทะลุมองทะลุหญ้ามองทะลุหญ้ามองทะลุต้นไม้
เข้ามาได้เข้ามา
ปลาเขาบวกข้างหน้าปลาเขาบวกกันข้างหน้า
เข้ามาได้เข้ามาบอย
เออ
บอยเข้ามาได้ก็เข้า
ไปไหน
เออ
มา
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยจุ๊บ ปลาตัวอะไร
เฮ้ยห้องแรกอะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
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 ไปไอ้แซมแซมอยู่ด้านบนบอย
รับบทอะไรก็ไม่อยู่ เนี่ยแล้วเฮ้ยคตีกู เอ้ยปาช่วยพี่ด้วยปาช่วยพี่ด้วยปาช่วยพี่ด้วย
พี่
พี่ยังไม่ตายพี่ยังหายใจอยู่พี่ยังไม่ตายอยู่กูไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
อุ้ย
โอ้ยยิงผิดคนเฮ้ยเร็ว
บอย บอยบอย
จริงแล้ว
บอยช่วยพี่ด้วยบอยบอยแล้วว่ามึงใครแล้วมึงใครมึงตามกูเนี่ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
เฮ้ย
ช่วยอยู่
โอ้ยแรงแรงแรง
ฆาตกรมันแหลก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 ฆาตกรอะไรวะ
ช่วยอยู่
พี่แซมทำไมเลือดมัน
เฮ้ย
ตีมา
เอ้ยกูตายคนแรกอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
พี่แซมมาเร็วมาช่วยน้องหน่อย
ถ้าพี่สายเอ้ยถ้าพี่แซมตายคนแรก
พี่สายพี่สายพี่
ตาย
พี่
สาย
เยอะว่ะ
ตายคนแรก
สายอะ อีกแล้วตายอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแบบแบบนี้ปะแบบว่าเลือดรีช้าๆหน่อยมาบอยฆ่านิวได้ยังเนี่ยไอ้ดูไปไหนวะไม่ฆ่านิวไม่ได้อีกเหรอ
อย่าง อ้าวเห็นแล้ว ผมเห็นมาใหม่แล้ว
ไม่บอย
บอยเร็วบอยเร็วบอยเร็ว
โทรมา ไม่โทรมา
แม่โทรมาทำไมแม่โทรมาบ่อยจังเลยอ่ะ
แม่โทรมาทุกคลิปเลยฮัลโหล
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเอางงดิงงดิงงดิเจอ juke master น้องแค่นั้นแหละ juke master ตามให้ทันตามให้ทันแค่นั้นแหละ
บอยมาข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้โห ตะดึก
อันน่าเอาละเอาละเอาอย่าอย่า ไปแล้วจ้า เฮ้ยทำอะไรยิงอะไร ยิงอะไรน้องรัก
อ๋อมันติดกระจกนี่หว่ามันตัวเล็กเกินไม่เห็น เอ้ยบอยมาอยู่ตรงนี้บอย
แล้วนึงผมไล่ล่าพี่สาวผมก่อน
ตามมาดิ ตามมาดิ
เอ้ย
ให้
เอางงงง
ผมพอรู้ที่หนึ่งแล้วนึง
มีคนงง
ที่ไหนเหรอ
เอางงดิงงดิ
ที่ไหนเหรอ
<laughs>
แล้วไม่เจอป่าด้วยเหรอ
อันนี้
ปา
แอบด้วยตรงนี้
หยุด หยุด
ที่ไหนเหรอ
ปาหยุด
เฮ้ยฆาตกรมีธนูได้ไง
คน
ฆาตกรที่โกง
ตายมีคนตาย
ไม่เอาไม่เอาวะ
เรียบร้อยไอ้ปานิวอยู่ไหนบอกสารภาพมา
แค่เพียงเอื้อมมือ
ไม่บอก
อยู่ไหนกันเหรอทุกคนรับ2 ที 40 วินะครับตอนนี้อ้าวไอ้
มัน
เฮ้ยอย่า
เรียบร้อย
ไอ้โคตรแย่เลย
น้อย
ไอ้ตัวแรก
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ชั้นหนึ่งอะไร
อันหนึ่ง
ร้อยแล้ว
เอาตั้งแต่แล้วเหรอ
เอ้าลืมเก็บ
แอมเพลงแอมเพลง
เฮ้ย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 
ตรงนี้เนียนได้ไงวะ
เนียนไหมเนี่ย
แอมเพลงอยู่ไหนจ๊ะ
คือตรงนี้เนียนได้ยังไง หัวก็โผล่
แจแบบแจแบบแจแบบ
ใช่ครับ
บอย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้างหลังข้างหลัง บอยขึ้นมาดูบอยขึ้นมาดู บอยเห็นอะไรไหม เย้ชนะเว้ยรอบนี้
คือแบบ เนี่ย
เอาว่ะ
ตรงนี้ใคร
แบบว่า
ตรงนี้ใครทำไว้วะอ๋อกูทำไว้นี่หว่า
เดินผ่านเยอะมาก
โคตรเนียนนะครับ
แล้วไม่รู้ได้ไงวะ
จูกอยู่อ่ะ
น้องๆนะ
อืม
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ยอกยอกเลยตาหนึ่งตาท้าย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 โอเคครับทุกคนครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมมาเหลืออันสุดท้ายเอ้ยรอบสุดท้ายก็จะสี่สามคนนะนิวส้มอ้าวนิวเป็นเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ
เฮ้ยเหลือตานึงเลย
เอาของมาพี่นิวเอาของมามาของมาเดี๋ยวนี้
รอบนี้ผมจะ ไป เร็วส้มเร็วกดเร็วเพลงกดเร็ว
เฮ้ยใครตก
หนึ่งสอง
กดเร็วอย่าแย่งกันกด
พี่นิวของมา
สาม สี่
เฮ้ย creeper
ก่อน
หก
creeper ไปดึง
แปดเก้าสิบ
ไปดึงทุกคนครับจับเวลา4 ทีนะครับจับเวลา
โอเค let's go
คุณเนียนไม่มีใครเจอผมเลยตอนนี้ครับฆาตกรยังไม่เจอครับผมตอนนี้ครับอ๋อรีบรีบอ่ะ
เดี๋ยว
เพิ่งเริ่มเพิ่ง
ทุกคนครับเราต้องเนียนนะครับถ้าเราไม่เนียนถ้าก่อนเราไม่เนียนนะครับ
ไปละจ้า
เพลง
ทุกคนครับได้เสียงอะไรไหมครับผมได้เสียงฆาตกรยิงธนูกันนะครับ
เพลงเรากำลังช่วยเพลง
เพลง
เอ้ย
เอาเลย
แต่เพลง
เพลง
ชุบ
ก็มาดิ
เนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ
เฮ้ย
ก็มาดิ
เฮ้ยเขาไปชั้นล่างกันแล้วเฮ้ยเพลงได้
เฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิ
เหรออย่างนั้นอ่ะจุ๊กอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ย
เจ๊เก้
เฮ้ย
เฮ้ยเพลงก็จุ๊กอ่ะเจ๊เก้เฮ้ยอย่างมันเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนหนุกเลยเฮ้ย
ก็มาดิ ก็มาดิ
ได้แล้ววะ
ให้ทั้งวัน
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเฮ้ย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 
ทั้งวันอะ
ได้ทั้งวันนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ให้ทั้งวันอะ
เออได้ทั้งวันด้วย
ได้ทั้งวันนะ
แบบแบบว่านะ
เฮ้ยทำได้ไงวะโคตรเท่เลยอ่ะ
ได้ทั้งวันนะได้ทั้งวันนะ
ให้ทั้งวันอะ
ฆาตกรอยากเอาเลยไปดีกว่า
ไปไหนแล้ววะเอ้า
ชุบ โคตรเนียน ไม่เนียนให้ต่อยเลย
เกม
เอาว่ะ
เฮ้ยตรงเฮ้ยปลาตรงนี้มันค่อนข้างจะร้อนอ่ะปลา
ให้ทั้งวันอะ ให้ทั้งวันอะ
ที่แอบเก่าปลาตรงนี้มันค่อนข้างจะร้อนมากตรงพี่อ่ะเราจะมีที่เนียนได้ไหมร้อนๆอ่ะ
ร้อนนะ จริงอ่ะ โคตรร้อนอ่ะ
แบบ
เฮ้ย
มันโดนเหมือนกำลังโดนเผาอะตรงมึงอ่ะ
แบบ
เนี่ยยิงขู่เอ้ยฆาตกรจะรู้แล้วว่าอยู่ไหนครับผม
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ตอนนี้หมดไปแล้วทั้งหมดบอกแล้วหมดไปแล้วทั้งหมด1 นาที 20 วินะครับดื้อดื้อดื้อโคตรง่ายเลยกูโดนแน่เลยว่ะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะอยู่กับเกมฆาตกร
เฮ้ย
เดินเล่นได้
พี่
ออกเซิร์ฟหมดแล้วเหรอ
เลยอ่ะ
คือ
ก่อนด้วยอ่ะ
ตอนนี้พี่เก๋
ออกเซิร์ฟหมดแล้ว
ยาอย่า
Kaykai เขายังไม่เจอผมอะครับพี่เก๋อะ
ออกเซิร์ฟหมดแล้วเห
บอยบอยอยู่ที่
เอา
รอวะ
เดิมปะ
ง่ายๆนะคือแบบเดินเล่นได้
ใช่
เจงตรงนี้คือแบบว่า
เลยอ่ะ เดินเล่นแล้วเนี่ย
คนมาบ่อยมากตรงเนี้ยเจง
อยู่ใกล้ๆเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเร็วๆนิวถ้าไม่มา
เอ้ย
กินของมา
ช้ากว่านี้ กูโดนไหม้แล้วเนี่ย
ตายเลยนะ
ตายแล้วตายเลยตายเลยตายแล้วไปรับไม่ยอมกลับมา
ไหนวะแม่งเอ้ย
แต่แล้วที่หลังอะทำแบบอะเข้าเซิร์ฟมาก่อนที่หลังอะไม่ยอมทำแบบเนี้ยแหละ
คือคนเข้าเซิร์ฟมาทีหลังอ่ะ
ตอนนี้หมดไปแล้ว2 นาที 20 40 วินะครับ
ป้า
ไม่นะ
โอ้ยต้องมาหาด้วยโถ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไหนวะ
แล้วกูเจอใครกูเจอเอาไม่เจอ
เอ้า
เดี๋ยวต้องทีพีอ่ะ
นี่
<laughs> อะไรวะน่ะ
เป็นไรนะเป็นไรนะ
เฮ้ยป้าอย่าทีพีมาสิ
ไม่คือน้องเป็นไง
อุ้ย เอาเหรอน้องเป็นนี่หว่าใช่ไหมลืมไปเลยคือเสียงอะไรปุกปักปุกปักเต็มหน้าบ้านหมดเลยอะตอนนี้
เฮ้ยมันแอบตรงไหนเนี่ยมันมี
จริงอ่ะ
อีโคตรเนียนตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด3
แอบตรงไหน
นาทีเป๊ะๆนะครับทุกคน3 นาทีเป๊ะๆผ่านไปแล้วนะครับ
อะไรวะคนทำแบบ
ว่า แป๊บนึงนะ
อุ้ยทุกคนเห็นฆาตกรบ้างฆาตกรวิ่งไปตรงไอ้เนี่ยเตาเผาอะทนหนึ่งอะเห็นไหมเมื่อกี้คือตรงเนี้ยโคตรเนียนโคตรเย็นเลยอะเย็นสบาย
อืมเย็นด้วยโอ้ย
เจงเย็นตูดเลย
ตรงนี้โคตรร้อนเลย
เห็นตุ่
หมดไปแล้ว3 นาที 10 วินะครับท่านหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งอยู่ไหนท่านหนึ่งมาหาผมหน่อยดิเดี๋ยวผมให้พิกัดไปนะ
คือตรงนี้โคตรอับเลยอะ
ไม่ไปไม่เอาเดี๋ยวตาย
ท่านหนึ่งพิกัดนะ x นะติดลบ1 ล้านท่านหนึ่ง
ไปละ
ตอนนี้ครับทุกคนครับพี่เก๋เขายังไม่เจอผมเลยพี่พูดของเก๋เลยนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมบอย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย ตรงนี้น้ำเย็นดีนะเลย30 วินะครับทุกคนน้ำเย็นดีนะครับตรงนี้
คือถ้าพี่เจอผมพี่ก็ต้องเจอพี่เพลงด้วยอะ
เอ๊ะหาไม่
อะไรบ่อย
เอ้ยบอยตรงนี้
เจออะ
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราผมคนเดียวหรอเกินเราผมคนเดียวเกิน
ไม่นะ
เฮ้ยเรายังไม่ตาย
เฮ้ยน้ำตรงนี้มันเย็นดีมากเอาท่านหนึ่งไม่ตายเหรอ
ท่านหนึ่ง ที่เดิมอ่ะท่านหนึ่ง
เอ้ยไม่เอาไม่
ปิ้ว
ไหน
พูดสิไม่เอา
ปิ้ว
อ้าว
ปิ้ว
เอ๊ะ
พี่แซมพี่มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ปิ้ว เหลือเวลาอีก5 วินะครับผม3
โหที่เดิมอ่ะ
2
ไหน
1หมดเวลาเรียบร้อยโอ้โห นี่ปาไปอยู่ในน้ำพี่อยู่ในน้ำพี่อยู่ข้างล่างอยู่ในน้ำว่าฆ่าพี่ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
ย่า
ตรงที่แอบตอนแรก
นอกเกมเฮ้ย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 
ย่า เออนี่ไง
โอเคจบไปแล้วสำหรับนะฮะ
ฆาตกรกันเองก็ได้มา
อ้าวฆ่ากันเองฆ่ากันเอง
ฆาตกรวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าฆาตกรก็ถือว่าเป็นแบบมือสมัครเล่นนะครับไม่พูดเยอะนะ
โอ้โหแหม
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
โอ้
subscribe ทั้ง
เกม เจอกัน
เฮ้ยทั้งกี่ช่องเลยมีกี่ช่อง4ช่องปะท่านหนึ่งไม่มีช่องนะครับ อย่าลืมกด subscribe ทั้ง4ช่องเลยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนอย่าลืมกด subscribe ใต้คอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับที่ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายจ้า
คราวหน้าอยากให้ซ่อนแอบเป็นใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
บายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ผม
dislike แอมเพลง
แป๊บนึง